17 สุนัขสายพันธุ์หายากที่แทบจะไม่มีคนรู้จัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับสุนัข 17 สายพันธุ์ที่แทบจะไม่มีคนรู้จักกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่จะมีหน้าตาอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลย อันดับที่ 17 เซอร์โค เดลแอตนา สุนัขรูปร่างปราดเปรียวจากแคว้นปกครองตนเองซิซิลี ที่ผ่านการผสมสายพันธุ์จนมีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร อันดับที่ 16 โลเชน โลเชนแปลว่าสุนัขสิงโต สุนัขขนปุกปุยที่พบได้ยากมากๆ ในปีคริสตศักราช 1973 สำรวจพบว่ามีสุนัขพันธุ์นี้ที่ผ่านการลงทะเบียนเพียงแค่ 65 ตัวเท่านั้น อันดับที่ 15 คีชอน คีชอนเป็นสุนัขที่เหมาะกับครอบครัวมากที่สุด ด้วยน้ำหนักประมาณ 15-20 กิโลกรัม รวมทั้งนิสัยที่เชื่อฟังและคล่องแคล่วว่องไว อันดับที่ 14 โซโลอิตคูอินทรี หรือน้องสุนัขไร้ขนเม็กซิกัน Hairless Dog สุนัขสายพันธุ์เก่าแก่จากอารยธรรมแอซเท็กและมายัน ซึ่งเชื่อกันว่าสุนัขพันธุ์นี้ช่วยป้องกันจิตวิญญาณที่ชั่วร้ายได้ อันดับที่ 13 Terrier Terrier เป็นสุนัขที่มีลักษณะหน้าตาเหมือนกับ English Foxhound และ Beagle นิสัยร่าเริง แข็งแกร่ง และชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง อันดับที่ 12 เบอร์กามอสโก เป็นสุนัขที่มีขนยาวรุงรังเหมือนขนแกะที่ไม่ได้ตัดเพื่อช่วยรักษาความอบอุ่นในร่างกายท่ามกลางหิมะ อันดับที่ 11 พล็อตฮาวด์ พล็อตฮาวด์เป็นสุนัขที่ร่าเริงสดใส รักเจ้าของ และชื่นชอบการเล่นน้ำมาก มีถิ่นกำเนิดจากรัฐนอร์ทแคโรไลนา ประเทศสหรัฐ อันดับที่ 10 ปูลิ ปูลิเป็นสุนัขขนจับตัวกันเป็นก้อนคล้ายกับทรงผมเดรดล็อกที่สามารถกันน้ำได้ ปูลิเป็นสุนัขที่มีความซื่อสัตย์ บ้าพลัง และชอบออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจค่ะ อันดับที่9 ออตเตอร์ฮาวด์ เป็นสุนัขสองบุคลิกที่บางครั้งก็ร่าเริง แต่บางครั้งก็ชอบนอนอยู่เฉยๆ ความสามารถพิเศษของเขาก็คือ สามารถดมกลิ่น สะกดรอยในน้ำ และดินโคลนได้ต่อเนื่องถึง 72 ชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับ 8 แดนดี้ ดินมอนเทเรีย เป็นสุนัขเทเรียที่มีน้ำหนักประมาณ 8-10 กิโลกรัม ถูกผสมพันธุ์มาเพื่อล่าสัตว์อย่างเช่น แบดเจอร์และนาก อันดับ 7 สวีดิช วอลฮุน สุนัขสายพันธุ์หายากที่มีความซื่อสัตย์และอุทิศตัวให้เจ้าของอย่างสุดหัวใจ มีลักษณะเด่นคือความคล่องแคล่วว่องไว ชอบผจญภัยและเฉลียวฉลาด อันดับ 6 บิลเซรอน บิลเซรอนเป็นสุนัขสายพันธุ์ฝรั่งเศสที่ถูกใช้เพื่อต้อนแกะและขับไล่หมาป่า อันดับ 5 ครัมเบอร์ สเปเนียล เป็นสุนัขขี้เซาที่อ่อนโยน ซื่อสัตย์ และมีแก้มตุ่ยเหมือนอมอะไรบางอย่างไว้ในปากตลอดเวลา อันดับ 4 บริอาร์ต เป็นสุนัขประจำกองทัพฝรั่งเศสที่ถูกใช้เฝ้ายามและส่งข้อความในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เพราะมันซื่อสัตย์และไม่เคยไว้ใจคนแปลกหน้า อันดับ 3 ซาลูกิ เป็นสุนัขตัวโย่งที่สง่างาม อดทน คล่องแคล่วว่องไว สามารถวิ่งได้เร็วถึง 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 2 ลีออนเบอร์เกอร์ เป็นสุนัขตัวใหญ่ที่มีน้ำหนักมากถึง 45-77 กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ แต่มีนิสัยอ่อนโยน มีวินัย และยังมีประสาทหูที่ไวต่อเสียง อันดับ 1 ชิปเปอร์ เป็นสุนัขตัวเล็กที่มีพลังงานมากเกินตัว และแม้จะมีฉายาว่าปีศาจสีดำแห่งแทสเมเนีย แต่ก็สามารถนำมาฝึกให้เชื่องและเชื่อฟังได้ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดก็คือโฉมหน้าของสุนัข 17 สายพันธุ์ในโลกที่แทบจะไม่มีคนรู้จักกันเลยค่ะ เรียกง่ายๆว่าก็ไม่สามารถพบเจอได้บ่อยนักในชีวิตประจำวัน หรือบางคนอาจไม่เคยเห็นเจ้าสุนัขสายพันธุ์เหล่านี้มาก่อนเลยในชีวิตก็เป็นได้ค่ะ แถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสายพันธุ์เหล่านี้อยู่บนโลกนี้ด้วย แต่ไม่ว่าจะสายพันธุ์อะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูทั้งนั้นเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก zapjeed.com และหมีขาว .com ค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะอ๋อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลย ที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ